วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
ทำ challenge ทายของให้ถูก
ทายของให้ถูกนะ เดี๋ยวจะให้พี่วินชิมดูนะคะว่า เฮ้ย นี่มันคืออะไร เดี๋ยวเริ่มจาก แทนแทนแทนเฮ้ย ไม่เอาตัวนี้ดีกว่า เอานี่ดีกว่า แหม ชิ้นเล็กๆ ไปก่อนนะ เอาชิมดู คืออะไร
เงาะ
เอาเก่งจังเลย ถูกต้อง ได้ไป1คะแนน เฮ้ย เอาอะไรดี เดี๋ยวนะ เอาชิ้นใหญ่หน่อยนิดนึง เอาเคี้ยวให้หมด เคี้ยวให้หมดแล้วชิมชิ้นต่อไป
กล้วย
<laughs> อ้าว ได้ไป2คะแนน กล้วยแล้วเหรอ เอาอะไรดีวะ โอ้ เคี้ยวให้หมด อย่าเปิดดูนะ ถ้าเปิดดูหักคะแนนนะ เคี้ยวหมดยัง หมดละ
เงาะ
โอ้โห ไม่พลาดเลยครับ โอ้โห เรื่องกินต้องให้เขาครับ เงาะ เฮ้ย ไอ้นี่เลยทีนี้
เรื่องเข้าใจก่อน
ไอ้นี่ อะไร เคี้ยว ได้3คะแนนแล้วนะ อีก2คะแนนนะ รับไปเลย100บาท
100-200ดีกว่า
กัด คืออะไร คืออะไรครับ
จำไม่ได้ รู้สึกเค็มๆจิ้มเกลือ
อ๋อ มีเกลือ ถูกไปอีก1ข้อ คือเกลือ แต่อะไรจิ้มเกลือล่ะ มันคือลูกอะไร
แล้วลูกจำไม่ได้
ให้ทายระหว่างมะม่วงกับตะลิงปิง
ได้จริงๆ
โอ้ ไหน เปิดตาขึ้นมาดูครับว่ามันใช่หรือเปล่าโอ้โห
ใช่
รับไปเลยครับ100บาท
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาเก็บไว้ก่อน
อ๋อ ให้คุณแม่เก็บไปหยอดกระปุกนะ โอ้โห
ใช่ครั้งครับ
ไทยครั้ง
งด
<laughs> มีด้วยเหรอละมุด
รักรัก รักวะ
<laughs> มีการหยอกด้วย โอ้โห เงาะผ่านครับ เชิญกินได้ตามสบายครับ ถ้างั้นครับ วันนี้ผ่านเลยนะครับ โอ้โห อ้าว โอ้โห เอาเงาะไปจิ้มเกลือ <laughs> เงาะจิ้มเกลือ
สุดใหม่
ครับ สูตรใหม่เหรอครับ เงาะจิ้มเกลือมันก็จะเค็มๆหวานๆหน่อยนะครับ อืม อือหือ
สม
พี่กวิน กิจกรรมนี้พี่วินทำสำเร็จ เย้ เออได้ตังค์ไป100 บาทง่ายๆครับ เดี๋ยวคอยดูกิจกรรมต่อไปว่าพี่วินจะมาเล่นอะไรนะครับ วันนี้พี่กวินต้องขอตัวลาไปก่อน อ้าวฝนตกแล้วครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ กด subscribe กดกระดิ่ง
ครับ
อย่าลืมนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ